ครับคุณครูมาส่งออเดอร์ได้ครับวันนี้สวัสดีค่ะแน่
สวัสดีค่ะ
มื่อนี้มาส่งปลาร้าได้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยลังใหญ่
อันนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่กระปุกใหญ่
ยี่สิบสี่กระปุกใหญ่ใครสนใจก็สั่งได้นะครับปลาร้าสับแซ่บเวอร์วันฉลองมื่อนี้ออเดอร์หลายครับช่วงนี้ออเดอร์หลาย
อันนี้สิบสอง
อันนี้สิบสอง
สิบสอง สิบสอง
สิบสองวันนี้ก็เกือบร้อยกว่ากระปุกนะครับจนจะหมดแล้วครับเนี่ยแต่ว่ากำลังสั่งปลาร้าพอปันมาจากกาฬสินธุ์อีกพ่อแม่พี่น้อง จัดส่งทั่วประเทศนะครับ ผมคนใดสนใจก็สั่งได้
กระปุกเดียวก็ส่ง
กระปุกเดียวก็ส่งได้ครับ ผมสองกระปุกก็มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ
กระปุกเดียวส่งกระปุก
สนใจก็ทักมากำลังเบิดไปหมูแดดเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็มีนะครับเนี่ยกำลังจัดส่งของก็เอามาเต็มหมดแล้วครับอุปกรณ์การส่ง
พี่โต้งอันที่ยี่สิบสี่ได้ไหม
ได้พอดีเลยพี่
น่าจะลองดู
เนาะ
ยี่สิบสี่กระปุกพอดี
เดี๋ยวหนูลองดูก่อน
ลองดู
กำลังนำมันยี่สิบสี่
ได้อยู่เพราะว่าสองชั้นอะเออ พอดีพอดี
พอดีแล้ว สนใจสักทักเลยได้อครับเออพ่อแม่พี่น้องปลาร้าครับแซ่บเบอร์วันฉลอง
สองใช้อันนี้พอ
ฮะ
สิบสองใช้อันนี้พอ
จ้ะ
นี่ไงพี่สิบสองนั่น
สิบสองใช้อันนี้พอ
ทำทำไว้แล้วครับ กล่อง
สิบสองใช้อันนี้